สวัสดีครับโดนัทภัทรพลครับ ก็โดยปกติแล้วผมเป็นคนชอบออกกำลังกายครับผมเวลาว่างจากทำงานอะไรเงี้ยอย่างถ่ายละครอะไรเงี้ยผมก็จะไปฟิตเนสบ้างแล้วก็ไปแบบเตะฟุตบอลกับรุ่นพี่บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็หาแบบพวก bodyweight เล่นเอาใช่ครับผมก็จริงๆเดี๋ยวนี้ใน YouTube มันก็มีให้ดูเยอะแยะอะไรเงี้ยก็จะมีแบบผมก็จะมีดูอยู่คนหนึงก็จะมีท่าเหมือนแบบว่า อ่าภายในยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยก็เล่นแบบเหมือนแบบทุกๆวันก็ถือว่าได้อยู่ครับผมก็เหมือนแบบอ่ามันก็อย่างเหมือนแบบเก็บกล้ามเนื้อเราไว้อยู่ยังสะสมกล้ามเนื้อเราไว้อยู่อะไรเงี้ยครับก็สามารถแบบ workout ที่บ้านได้ สำหรับหัวเข่าใช่ไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะกีฬาที่เราเล่นอ่ะมีทั้งบาสมีทั้งฟุตบอลอะไรเงี้ยมันก็เป็นกีฬาที่แบบใช้การปะทะเนาะเราก็ด้วยด้วยสายงานที่เราทำอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบถ้าเป็นการดูแลใช่ไหมเราก็เหมือนแบบหลีกเลี่ยงการเข้าปะทะที่มันหนักอะไรเงี้ยผมก็เหมือนแบบ save อ่าคนที่เล่นกับเราด้วยแล้วก็ save เราด้วยอะไรเงี้ยครับผมการดูแลก็อ่า เหมือนแบบไม่ไม่ใช้แบบส่วนนี้มากแล้วก็เหมือนแบบเติมพวกคอลลาเจนหรือว่าวิตามินที่เป็นแคลเซียมเพื่อเสริมแบบให้กระดูกเราแข็งแรงอะไรเงี้ยครับ อาหารจานโปรดเหรอที่เป็นสุขภาพถ้าเป็นสุขภาพจริงๆอ่ะผมชอบกินง่ายๆนะครับก็จะมีแบบพวกกล้วยแล้วก็เหมือนอกไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าช่วงแบบที่เราคลีนจริงๆนะผมจะชอบแบบกินพวกอกไก่ปั่นอะไรเงี้ยครับที่มันไม่ใช่แบบอกไก่ปั่นแบบเพียวเลย ก็ที่เหมือนแบบถ้าถ้าผมกินนะผมจะจัดจัดตารางตัวเองเหมือนแบบว่าตื่นเช้ามาก็จะ อ่ากินกล้วยแล้วก็อกไก่ปั่นขวดหนึ่งเจ็ดสิบมิลลิลิตรอะไรเงี้ยแล้วก็มีกลางวันก็จะเป็นแบบ อ่าอกไก่ไข่ต้มข้าวกล้อง แล้วก็มีแบบอกไก่ปั่นเสริมอะไรเงี้ยครับผมช่วงที่แบบคลีนจริงๆนะ
อืมเน้นเป็นแบบโปรตีนหนักๆเลยเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยแบบฟิตเนสไปด้วย ครับผมนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากนิตยสารชีวจิตด้วยนะครับปกโดนัทครับฝากด้วยครับ